โอ
แค่สั่ง้
ยวันนี้
อะไรอะไรอะไร
พามากินโต๊ะจีนเลยเหรอคะ
ใช่แน่นอนพามาทานอาหารเหลา
ว้าวแหลมไหมคะ
อาหารเหลาแหลมเหลา
อะไรเนี่ย
วัตถุดิบเขาแต่ละอย่างเนี่ยคือแบบ
So big
นี่คือต้มยำทะเลน้ำข้น
อันนี้คือหน้าอีสมาก
ดูดิ
มาทั้งทะเลค่ะ
คือแทบไม่มีน้ำอ่ะ เป็นไง
รสชาติต้มยำคืออร่อยกลมกล่อมมาก
เอาว่าเนี้ยเรียกว่าต้องลองคือมันจะมีความรสชาติแบบเค็มกับเข้มข้นมากกว่าต้มยำไทยๆทั่วไปกระเพาะปลาหม้อนี้200
ทั่วไปค่ะ
บาท
200
โอ้โหอะไรวะ
นี่โอ้โห หนูเป็นคนที่ไม่ชอบกินปรุง แต่อันเนี้ยเจ้มจนมากเลยอ่ะ
เฮ้ย อร่อยมาก
เนื้อแบบ
โคตรดี
เนื้อกระเพาะปลาคือเลิศ
ขาห่านอบหมี่ขึ้นห้างต้องมีแบบ500-600
ค่ะอันนี้เท่าไหร่คะ
300 บาท
300
ร้านนี้ก็แตกต่างครับคุณผู้ชมปกติขาห่านอบหมี่เนี่ยเขาจะทำเป็นใส่บะหมี่ใช่ไหมแต่ร้านเนี่ยคือเขาทำเหมือนขาห่านน้ำแดง
เฮ้ยรสชาติมันไม่แย่เลยอ่ะ
พี่ว่าเขาเน้นกิน texture อ่ะ อันนี้เป็นข้าวกุ้งผัดพริกเกลือไข่ดาวกุ้งแชบ๊วยตัวแบบ
บักเอง
ตัวเท่านี้
โอ้ย
ผัดพริกเกลือส่วนใหญ่ให้เป็นแบบกระเทียมกรอบๆแห้งๆแต่นี้จะมีความแบบ
ค่ะ กระเทียมไม่ได้กรอบขนาดนั้น
ใช่ใช่ใช่จะเป็นแบบผัดเปียกๆแต่หนึ่งอย่างเลยคุณผู้ชมที่แนะนำนะแนะนำจริงถ้าเกิดมาร้านเนี้ยสั่งอะไรก็ได้ที่ใส่กุ้ง กุ้งแม่งโหดจริงอะ
จริง
<laughs>